สวัสดีค่ะวันนี้พามาชมกันต่อสำหรับตลาดนัดซอยบัวขาวพัทยานะคะพัทยาซอยบัวขาวโลโก้มาเก็ตนะคะจะมีวันอังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์นะคะเวลา8โมงไปจนถึงบ่าย3าบ่าย4ี่นะคะท่านผู้ชมก็ตลาดนัดนะคะ ตรงบริเวณบริเวณนี้ก็จะมีทั้งของกินของใช้นะคะเครื่องประดับผลไม้มีทุกอย่างนะคะให้เลือกนะคะผละไม้นี่เยอะมากนะคะมีผลไม้ประจำฤดูกาลนะคะของประเทศไทยนะคะมีทั้งผลผลไม้ไทยและผละไม้นอกก็มีนะคะท่านผู้ชมต้องเดินหาดูเอานะคะว่าอยากได้อะไรนะคะมีทุกอย่างนะคะ นี่คือตลาดนัดซอยบัวขาวพัทยานะคะท่านผู้ชมวันอังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์นะคะเปิดตลาดกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะแปดโมงเช้าไปจนถึงบ่าย3ามบ่าย4นะคะท่านผู้ชมมีร้านแว่นตานะคะมีร้านเสื้อผ้านะคะโซนนี้จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีร้านขายขนมจีนร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะสามารถนั่งกินได้ชิวๆนะคะท่านผู้ชมแต่อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะท่านผู้ชมก็ต้องรู้ทุกคนรู้ดีนะคะประเทศไทยอากาศร้อนแบบนี้ตลอดทั้งปีนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ยิ่งอยู่โซนแถวทะเลนะคะหน้าหนาวก็จะไม่มีเลยนะคะโซนแถวทะเลนะคะ เจ้าของช่องเนี่ยชอบมากมาเดินตลาดนี้นะคะแต่ว่าเจ้าของช่องอาจจะชอบมาตอนตอนเช้านะคนจะไม่เยอะถ้ามาตอนแบบตอนบ่ายนะคนเยอะแบบเยอะมากนะคะเยอะถึงขนาดแบบแทบจะเดินไม่ได้เลยนะ,ะอันนี้ขนาดแค่ช่วงสายๆนะคนยังเริ่มออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะมีนะคะร้านกาแฟ,ฟร้านขายเบีย ร้านขายพิซซงพิซซาร้านขายน้ำปั่นนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเสื้อพงเสื้อผ้าเสื้อผ้าเซ็กซี่เสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดกระเป๋ารองเท้านะคะชุดนอนชุดชุดอะไรก็มีหมดเลยค่ะกางเกงช้างอ่ามีหมดนะคะเสื้อกล้ามนะคะเสื้อยุงเสื้อยืดมีทุกอย่างนะคะ โซนจิวเวอรี่นะคะก็มีนะคะร้านขายเครื่องประดับนะคะโอ้ชุดเรสเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มีนะคะชุดว่ายน้ํานะคะชุดเรดเสื้อเชิ้ตนะ,ะสไตล์ฝรั่งก็มีนะคะชุดนงชุดนอนชุดนอนไม่ได้นอนนะคะนี่นะ,ะบิกินี่ชุดว่ายน้ํานะ,ะกางเกงช้างนี่เยอะมากนะ,ะเพราะว่าต่างชาติชอบใส่เสื้อกล้ามแบบนี้นะ,ะเสื้อกล้ามนะคะ ต่างชาติก็จะชอบมาเดินเหมือนกันนะคะสไตล์ใครสไตล์มันนะคะมีชุดว่ายน้ำนะคะไก่กำลังมองหาชุดว่ายน้ำก็เชิญได้นะ,ะที่ตลาดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเซ็กซี่หรือไม่โป๊ก,ก็มีนะคะอ่าร้านขายอ่าเคสโทรศัพท์มือถือนะคะก็มีเดินแบบเดินทั้งมันนะคะเดินจนเดินจนเหนื่อยะคะ่ะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นมะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะเจ้าของช่องก็เป็นคนเพชรบูรณ์ค่ะมะขามหวานเพชรบูรณ์อร่อยนะคะหวานร้านขายของเล่นนะคะเยอะมากนะคะเสื้อเชิต้ตอ่าสไตล์ต่างชาติก็มีนะคะเสื้อสปอร์ตอะไรแบบนี้นะคะกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวนะคะนี่ชุดชั้นในนะคะก็มีนะ เครื่องประดับสร้อยข้อมือนะคะมีหมดนะคะมีชุดชั้นในไซส์ฝรัง่งไซส์ไทยมีหมดคะ่ะเนกทงเนกไทยน้ำหงน้ำหอมมีหมดคะ่ะโซนนี้นะคะโซนน,ซนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโซนมือหนึ่งนะคะเป็นของมือหนึ่งนะ,ะโซนนี้จะเป็นของมือหนึ่งนะคะรองเท้าะคะ่ะเห็นไหมทุกคน ทุกคนที่มาเดินนะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะถือของเยอะมากนะอดใจไม่ไหวนะส่วนผู้ชายก็จะไม่ค่อยเดินนะผู้ชายจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ส่วนมากจะมีแต่ผู้หญิงนะที่เดินนะเห็นไหมกับคุงกับข้าวของกินเห็นไหมฝรั่งเดินเดินดูเฉยเอสไตล์ฝรั่งกับสไตล์คนไทยนะฝรั่งจะเดินดูเฉยๆถ้าชอบจริงๆเขาถึงจะซื้อนะ เปลานะโอ้โหกางเกงมวยไทยก็มีค่ะเครื่องหนีบผมเครื่องม้วนผมเข,ข็มคูงข็มขัดมีหมดค่ะท่านผู้ชมกล้วยนะคะร้านขายกล้วยกล้วยไข่กล้วยหอมมะละกอนะคะมีผักนะคะผละไม้นะคะนี่ร้านขายกิฟท์ช็อปนะยาดงยาดมไม้แก้หูกันไกตัดเล็บยาทาเล็บ อะไรแบบนี้มีร้านสักด้วยนะคะสักคิ้วค่ะมีร้านสักคิ้วสักปากสักตานะคะครบวงจรค่ะมีทั้งต่อผมนะคะร้านต่อผมต่อขนตาก็มีค่ะท่านผู้ชมเข้ามาตลาดนี้นี่ออกไปสวยเลยทันทีค่ะอะ่นี่เห็นไหมร้านทำเล็บนะคะร้านทำเล็บต่อเล็บก็มีค่ะท่านผู้ชมโซนนี้นะคะ มีทุกอย่างให้เลือกนะคะท่านผู้ชมสะดวกแบบไหนก็จัดเลยค่ะท่านผู้ชมหรือหรือถ้า,าไม่ซื้อก็ไปเดินเล่นเฉยๆก็ได้ก็มีผู้ผู้พิการนะคะผู้พิการก็มาร้องเพลงเพื่อหารายได้ก็พบเห็นผู้พิการมาหารายได้ก็ช่วยอุดหนุนผู้พิการด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะช่วยๆกันนะคะคนไทยต้องช่วยกันค่ะ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะคนละฝั่งถนนนะก็จะเป็นโซนร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะ,ะของใช้นะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของโซนมือสองค่ะเป็นของมือสองทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มนะคะที่นอนผ้าปูที่นอนเสื้อผ้าชุดเรดรสนะคะแล้วก็จะมีร้านนวดเท้าด้วยนะคะ เสื้อพงเสื้อผ้านะคะส่วนใหญ่จะเป็นมือสองนะคะราคาเริ่มต้น5บาท10บบาทนะคะ20บาทก็มีนะคะเสื้อชงเสื้อเชิ้ตเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายกางเกงขาสั้นเบาะรองนั่งผ้าห่มนะคะผ้าห่มมือสองนะคะกางเกงมือสองนะคะเครื่องประดับมือสองแล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นร้านขายอาหารก็มีนะคะเขาก็จะแยกส่วนกันนะคะอาหารไทยเจียวแฮมเบอร์เกอร์อาหารฝรั่งอาหารไทยอาหารอีสานมีหมดนะ,ะเข็มขัดมือสองนะคะร้านขายขนมจีนร้านขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งนะคะมีหมดเลยน้ำปัน่นน้ำชาน้ำกาแฟมีหมดค่ะตรงฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารนะคะท่านชม แล้วก็ดูนะคะคนก็มานั่งกินอาหารกันเต็มไปหมดนะคะมีแม้กระทั่งร้านขายตุ๊กตามือสองนะคะตุ๊กตามือสองเพียบเลยนะคะนี่นะคะของกินของใช้ละลานตาเต็มไปหมดตรงนี้จะเป็นฝั่งของการขายเสื้อผ้ามือสองนะคะชุดเครื่องนอนมือสองค่ะนะคะมีของ ของเครื่องประดับนะคะของมือสองมือมือหนึ่งก็มีนะคะแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งมือสองนะคะก็จะมีคนมาเดินจับใจใช้สอยมีมาซื้อของมาช้อปปิ้งกันเ,เพียบเ,เลยค่ะท่านผู้ชมก็พาเดินชมตลาดนัดซอยบัวขาวกันไปเรื่อยๆนะคะ<ม>ท่านผู้ชมอยากได้อะไรก็ควักกระเป๋าออกมาซื้อเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าเหนื่อยก็ไปแวะซื้อน้ำกินได้เช่นกันนะคะท่านผู้ชมจะมีร้านขายน้ำเยอะมากนะคะขายน้ำชาขายกาแฟเย็นๆร้อนๆก็มีนะคะของกินเยอะมากนะคะข้าวราดแกงอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวขนมจีนส้มตำมีทุกอย่างนะะอยากกินอะไรจัดเลยนะคะมีทุกอย่างนะคะเมื่อเดินไปโผล่ตรงปากปากซอยนะ โดนไปโผล่ตรงปากซอยก็จะมีอ่าวินมอเตอร์ไซค์นะคะไว,ไว้รอรับบริการอยู่นะคะวินมอเตอร์ไซค์ไปส่งทุกที่ที่ที่พัทยานะคะราคาก็แล้วแต่ตกลงกันนะคะโผล่ตรงซอยนี้ออกไปตรงซอยนี้เลี้ยวขวาก็จะเป็นตึกข่อมนะคะธรรมชม ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสบายใจไทยฟินด้วยนะคะไว้ชมต่อตอนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย